มัทธิวบทที่ 6 เราจะอ่านข้อที่5นะครับถึงข้อที่7ครับ
ครับหน้าที่ 1904 นะครับ 1904 มัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 7 นะครับ เมื่อท่านทั้งหลายอธิษฐาน อย่าเป็นเหมือนคนหน้าซื่อใจคด เพราะเขาชอบยืนอธิษฐานในธรรมศาลาและที่มุมถนน เพื่อจะให้คนทั้งปวงได้เห็น เราบอกความจริงแก่ท่านว่าเขาได้รับบำเหน็จของเขาแล้ว ฝ่ายท่านเมื่ออธิษฐานจงเข้าในห้องชั้นใน และเมื่อปิดประตูแล้ว จงอธิษฐานต่อพระบิดาของท่าน ผู้ทรงสถิตในที่ลี้ลับ และพระบิดาของท่านผู้ทอดพระเนตรเห็นในที่ลี้ลับ จะทรงโปรดประทานบำเหน็จแก่ท่านอย่างเปิดเผย แต่เมื่อท่านอธิษฐานอย่าใช้คำซ้ำซาก ไร้ประโยชน์เหมือนคนต่างชาติ เพราะเขาคิดว่าพูดมากหลายคำ พระจึงจะทรงโปรดฟัง
เราอธิษฐานครับ พระบิดาครับเราขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ขอพระองค์ทรงนำเราสอนเรา ให้พระวจนะของพระองค์ที่จะชำระจิตใจเราเข้าใจในพระวจนะนั้นที่จะเข้าใจและนำไปใช้ในของเราขอพระองค์ทรงอยู่กับเราในเวลานี้ขอพระองค์ทรงอยู่กับลูกด้วยทานความเข้าใจสติปัญญาคำพูดที่เป็นมาจากพระองค์เราอธิษฐานทูลพระองค์ในพระนามพระเจ้าอาเมน ในเช้าวันนี้นะครับผมจะ เทศนาเกี่ยวกับการอธิษฐาน การอธิษฐานนะครับสำคัญยังไงกับชีวิตคริสเตียน หลายๆครั้งเราคิดว่าการอธิษฐานคือการขอ เพราะเราทุกคนคงจะเข้าใจประมาณนี้ นะครับแต่พี่น้องรู้ไหมความหมายของคำอธิษฐานนั้น ลึกและมากกว่านั้น และเช้าวันนี้เราจะดูกันถึงว่าการอธิษฐานสำคัญยังไงในชีวิตคริสเตียน หลายๆครั้งเราทำสิ่งที่เราทำอยู่และการอธิษฐานเป็นสิ่งที่หัวใจสำคัญ ในการเดินกับพระเจ้า ในการเดินกับพระเจ้านั้นการอธิษฐานสำคัญ หลายๆครั้งหลายๆคน พี่น้องรู้ไหมทำไมเราไม่อธิษฐาน พี่น้องรู้ไหมทำไมเราไม่อธิษฐาน เพราะเราคิดว่าการอธิษฐานเป็นแค่การขอ และเวลาเราบางคนเนี่ย เรามีความรู้สึกว่า เราทำเองได้เราไม่จำเป็นต้องขอ การขอมันเป็นเหมือนการด้อยค่าตัวเอง หรือสิ่งที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเองหรือคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ แต่พี่น้องครับจริงๆในเวลาที่เรา เชื่อพระเจ้าเวลาที่เราเดินกับพระเจ้า พี่น้องรู้ไหมครับ เราสำคัญมากๆคือการอธิษฐาน การอธิษฐานเป็นสิ่งที่สำคัญและในเช้าวันนี้ เราจะดู ประโยคของคำว่าอธิษฐาน ภาษาอังกฤษใช้คำว่า pray pray มีตัว R P R A Y P R A Y และผมจะแยก4ตัวนี้และอธิบายให้พี่น้องเขาเข้าใจคำว่า อธิษฐาน ตัวแรกก็คือตัว P ครับ ตัว P คำแรกก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้า พี่น้องรู้ไหมว่าการอธิษฐานเราไม่อธิษฐานเพราะอะไร เพราะความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าไม่ได้ดี เพราะเราคิดว่าการอธิษฐานเป็นแค่การขอ แต่พี่น้องรู้ไหมครับบางครั้งเราอธิษฐานต่อพระเจ้าเราไม่จำเป็นต้องขอ การอธิษฐานกับพระเจ้าบางครั้งเราต้องขอบพระคุณพระเจ้า เรามีอะไรเยอะแยะในชีวิตของพวกเราที่เราจะต้องขอบพระคุณพระเจ้า และพี่น้องในเวลาที่พี่น้องเข้าหาพ่อแม่ของเรา ทุกครั้งที่เราเข้าหาพ่อแม่เราเข้าหาแต่เวลาเราขอเหรอ ไม่ครับ เราเข้าหาพระเจ้าเช่นกัน เราไม่ได้เข้าหาพระเจ้าเฉพาะเวลาที่เราขอจากพระเจ้า หรือเราเข้าหาพ่อแม่เราแค่เวลาที่เราจะขอเงินจากพ่อแม่ พี่น้องครับถ้าเราทำอย่างนั้นกับพ่อแม่เราพ่อแม่เราก็คงไม่ชอบ ถ้าเราทำอย่างนั้นกับพระเจ้าก็เช่นกัน การอธิษฐานไม่ใช่แค่การขอครับ แต่ความอธิษฐานความหมายแรกของคำอธิษฐานอย่างแรกก็คือความสัมพันธ์ ระหว่างเรากับพระเจ้า หลายครั้งเราไม่อธิษฐานเพราะความสัมพันธ์ของเราหนึ่งแหละเราไม่เข้าใจ เราไม่รู้ว่าการอธิษฐานคืออะไร อันดับแรกคือความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้า บางครั้งเราต้องขอบคุณพระเจ้า บางครั้ง เราต้องสรรเสริญพระเจ้า บางครั้งเราต้อง บอกกับพระเจ้าในความรู้สึกของเรา ว่าเรารู้สึกยังไงพี่น้องเคยนั่งเล่าให้พ่อแม่ฟังไหม ว่าเรากำลังคบกับผู้ชายคนไหน หรือผู้หญิงคนไหน หรือเรากำลังเจอปัญหาอะไรในชีวิต พี่น้องรู้ไหมความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่เรากับเรามันควรจะเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเราไม่มีความสัมพันธ์แบบนั้นกับพ่อแม่เราพี่น้องรู้ไหมครับ ความสัมพันธ์ของเรากับพ่อแม่ก็เป็นแค่พ่อกับแม่เท่านั้น แต่ความสัมพันธ์ที่ดีไม่มีเลย เช่นกันกับพระเจ้าพี่น้องครับ การอธิษฐาน ตัว P แรกก็คือความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้า และการเข้าสนิทพี่น้องครับ การเข้าสนิทกับพระเจ้า เวลาเราไม่อธิษฐานหมายความว่าเราไม่ได้เข้าสนิทกับพระเจ้า พี่น้องสังเกตนะยิ่งเราห่างไกลในการอธิษฐานเรายิ่งห่างไกลกับพระเจ้า การอธิษฐานจะบ่งบอกว่าเราใกล้พระเจ้าขนาดไหน ยิ่งเราไม่อธิษฐานเรายิ่งห่างไกลจากพระเจ้า มันบ่งบอกถึงตัวเราว่าความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าอยู่ขนาดไหน ผมว่าพี่น้องคริสเตียนหลายคนบางครั้งก็ลืมไปเลย พี่น้องรู้ไหมทำไมลืม เพราะความสัมพันธ์ของเราไม่ได้ใกล้ชิดกับพระเจ้า ไม่มีใครลืมพ่อแม่ ถ้าความสัมพันธ์ของเราใกล้ชิดกับพระเจ้าเราจะไม่ลืมพระเจ้า เราจะไม่ลืมอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับ อาหาร เราจะไม่ลืมขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพร เราจะไม่ลืมขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งต่างๆในชีวิตของเรา พี่น้องครับมันขึ้นอยู่ความสนิท ระหว่างเรากับพระเจ้า พี่น้องแล้วเวลาเราไม่สนิทกับพระเจ้า เราไม่กล้าขอพระเจ้า พี่น้องเห็นไหมว่า สิ่งเหล่านี้ครับ มันบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ และเวลาที่ความสัมพันธ์เราไม่ดี การเข้าหาพระเจ้าสนิทกับพระเจ้าไม่ดีพี่น้องรู้ไหมครับ เราไม่เชื่อฟัง และเราไม่วางใจ ตัว P แรก ก็คือความสัมพันธ์ เราถามตัวเรา การอธิษฐานของเรา อันดับแรกไม่ใช่แค่ขอ ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าเป็นยังไง เราเข้าหาพระเจ้าเฉพาะเวลาขอหรือเปล่า หรือเราเข้าหาพระเจ้าทุกเวลา พระเจ้าควรจะเป็นพ่อที่สามารถรับฟังทุกความรู้สึกของลูก วันนี้รู้สึกไม่มีความสุข พ่อก็พร้อมจะรับฟัง เราก็ควรจะบอกพ่อ วันนี้ได้รับพระพรเราก็ควรจะดีใจและให้พ่อดีใจด้วย วันที่เศร้าพระเจ้าก็ควรจะเศร้าด้วย วันที่เรามีความสุขพระเจ้าก็ควรจะมีความสุขด้วย เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า มันขึ้นอยู่ที่การอธิษฐาน การอธิษฐานอย่างแรกตัว P แรกก็คือความสัมพันธ์ อย่างที่สองครับตัว R ตัว R คือการ refreshing ตัว R คือการฟื้นฟูครับ เวลาเราเข้าหาพระเจ้าพี่น้องครับ คือการฟื้นฟูจิตวิญญาณของเราฟื้นฟูจิตใจของเรา และเวลาที่เราเข้าหาพระเจ้าพี่น้องครับเราจะสารภาพความผิดบาปของเรา เราจะขอพระเจ้าชำระบาปของเรา ฟื้นฟูจิตใจของเราฟื้นฟูจิตวิญญาณฟื้นฟูบาปของเราให้บาปของเราน้อยลงสารภาพความผิดบาปของเราต่อพระเจ้า ขอพระเจ้าที่เสริมกำลังเรา พี่น้องเห็นไหมว่า ตัว R คือฟื้นฟู ถ้าเราไม่เข้าใกล้พระเจ้าเลยถ้าเราไม่เคยอธิษฐานเลยพี่น้องไหมครับ ชีวิตเราเหมือนแบตเตอรี่ ในโทรศัพท์ วันหนึ่งเราถ้ายิ่งใช้เยอะยิ่งต้องชาร์จบ่อย พี่น้องครับความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าเช่นกัน ถ้าเราไม่ ฟื้นฟูตัวเอง ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าก็จะแย่ การใกล้ชิดกับพระเจ้าก็จะแย่ ฝ่ายจิตวิญญาณเราก็จะแย่ เราก็จะห่างพระเจ้าเรื่อยๆเรื่อยๆยิ่งเราไม่อธิษฐานพี่น้องไหม จิตใจยิ่งห่อเหี่ยวลง แต่พี่น้องรู้ไหมเราจะดีขึ้นได้จิตวิญญาณเราจะดีขึ้นได้ เราต้องฟื้นฟู พี่น้องรู้ไหมเราจัดงานฟื้นฟู บางครั้งงานฟูพระวจนะก็สามารถฟื้นฟูจิตใจเราได้ และเวลาที่เรามาอย่างเงี้ยก็ฟื้นฟูจิตใจเราได้และอย่างหนึ่งที่จะช่วยเราในการฟื้นฟูจิตใจของเราก็คือการอธิษฐาน เพราะพี่น้องเคยหมดกำลังไหม ไม่มีแรงไม่มีกำลังไม่รู้จะสู้ต่อยังไง สิ่งที่พี่น้องการคือการฟื้นฟูกำลัง ขอกำลังจากพระเจ้า ขอเรี่ยวแรงจากพระเจ้า ขอความเข้าใจจากพระเจ้า ที่พระเจ้าจะทรงนำเรา พี่น้องรู้ไหมครับว่าการฟื้นฟูสำคัญ ตัว P แรกก็คือความสัมพันธ์ ในการอธิษฐานความสัมพันธ์ สิ่งที่สองคือ R คือ refresh ก็คือฟื้นฟูจิตวิญญาณของเรา ตัวต่อไปครับตัว A A คือ asking อันเนี้ยทุกคนน่าจะรู้ดี A คือขอ เราต้องขอครับ พี่น้องครับผมบอกพี่น้องในห้องเรียน เราจำได้ไหมวันที่เรารับเชื่อ เรายอมรับว่าเราช่วยตนเองไม่ได้ เรายอมรับว่าเราช่วยตนเองไม่ได้ที่จะไปสวรรค์ และจริงๆพี่น้องครับในโลกนี้เหมือนกันเราเปลี่ยนตัวเองไม่ได้ เราพยายามนำพระพรเข้ามาสู่ตนเองเราจะได้แค่บางส่วน แต่ถ้าเราขอพระเจ้าถ้าเราอ้อนวอนต่อพระเจ้าถ้าเรา ให้พระเจ้าช่วย พี่น้องรู้ไหมครับพี่น้องอาจจะทำแค่ 10% พระเจ้าจะทำ 90% เวลาที่เราขอพระเจ้าและให้พระเจ้าช่วยเราอาจจะทำน้อยลงแต่พระเจ้าจะช่วยเรามากขึ้น แต่ถ้าเราไม่ขอพี่น้องรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นเราจะทำ 100% และพระเจ้าไม่ต้องช่วยเราเลย แต่ถ้าเราทำ 100% ไปเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้องรู้ไหมเราจะเหนื่อยและเราจะเหนื่อย แล้วเราจะบอกแล้วเราไม่ไหวแล้ว ชีวิตก็แย่ ชีวิตก็ไม่มีพระพรชีวิตก็วุ่นวายอะไรก็ไม่รู้ พี่น้องรู้ไหมครับ เราจำเป็นจะต้องอธิษฐาน เราจำเป็นจะต้องขอจากพระเจ้า บางคนบอกโอ้ยเกรงใจอาจารย์เกรงใจพระเจ้า พี่น้องครับไม่ต้องเกรงใจพระเจ้าแต่เกรงใจผม พี่น้องเกรงใจพระเจ้าไม่จำเป็นต้องเกรงใจพระเจ้า พระเจ้ามีมากพอที่จะให้เราได้ ผมไม่ได้มีมากพอที่จะให้พี่น้องได้ แต่พระเจ้ามีมากพอที่จะให้พี่น้องได้ อย่าพึ่งตัวเองในสิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องพึ่งตัวเอง เราต้องขอจากพระเจ้า เราต้องพึ่งในพระเจ้า เราให้เราทูลขอต่อพระเจ้าในสิ่งต่างๆเราควรทูลขอต่อพระเจ้า ให้กับคนอื่น บางครั้งไม่ใช่ขออะไรก็ขอให้กับตัวเองเท่านั้น เราวัดชีวิตของเราครับ ในชีวิตของเราในการอธิษฐานเราขอให้กับตัวเองกับให้คนอื่นเราขอให้กับใครมากกว่ากัน การขอบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องขอให้กับตัวเองเสมอไป การอธิษฐานเราควรจะขอให้คนอื่นมากกว่าให้ตัวเอง เพราะอะไรรู้ไหมเวลาเราขอให้คนอื่น พระพรก็จะเข้ามาสู่เรา เวลาเราให้พระพรก็จะกลับมา การอธิษฐานเช่นกันเวลาเราขอให้คนอื่น พระเจ้าจะอวยพรเราด้วย เวลาเราให้คนอื่นพระเจ้าก็จะให้เราด้วย หลายๆครั้งเราคิดว่าการขอเราต้องขอเพื่อตัวเองเท่านั้น ไม่ใช่ การขอให้กับคนอื่นคือการให้เขา อย่างหนึ่ง บางครั้งเนี่ยเราไม่มีเงินให้เขา แต่เราขอพระเจ้าที่จะให้เขา เราไม่ได้ให้แต่เราขอให้เขา เข้าใจใช่ไหมครับมันเป็นการให้อย่างหนึ่งมันเป็นการช่วยอย่างหนึ่ง ที่ถ้าเราช่วยคนอื่นไม่ได้เราควรจะทำอย่างนี้ เราควรจะทำแบบนี้บางคนพี่น้องรู้ไหมครับ ไม่ขอให้คนอื่นขอให้แก่ตัวเองพี่น้องรู้ไหมมันบ่งบอกถึงอะไรครับข้อแรกครับ ความสัมพันธ์ และมันบ่งบอกข้อที่สอง ก็คือการฟื้นฟู ถ้าความสัมพันธ์ไม่ดีการฟื้นฟูก็แย่ การขอก็เห็นแก่ตัว เข้าใจไหมครับ พอเราเห็นแก่ตัวในการขอเราไม่ขอให้คนอื่น ความสัมพันธ์เราก็เริ่ม แล้วพอเราไม่ได้รู้ไหม เราเหนื่อยที่จะขอให้กับตัวเอง แล้วเราก็รู้สึกไม่อยากจะอธิษฐานแล้ว พี่น้องเห็นไหมครับว่ามันผูกพันกันหมดเลย การอธิษฐาน มีความหมายลึก มากกว่าคำว่าขอ อันดับแรก ตัว P ก็คือความสัมพันธ์ อันดับที่สองตัว R คือการฟื้นฟู ฟื้นฟูจิตใจจิตวิญญาณของเรา ขอพระเจ้าชำระความบาปของเรา สิ่งที่ไม่ดีให้พระเจ้าเอาออกไป และให้พระเจ้าเพิ่มสิ่งที่ดีให้เสริมกำลังให้ สิ่งที่สามคือ asking คือขอ สุดท้ายครับ yield ก็คือการยอมจำนน สุดท้ายตัว Y ก็คือ yield ก็คือการยอมจำนน เราต้องยอมจำนนต่อพระเจ้า เราพี่น้องรู้ไหมถ้าเราไม่ยอมจำนน มันจะบ่งบอกทุกอย่างในชีวิตของเราในการอธิษฐาน มันจะบ่งบอกว่าความสัมพันธ์เราไม่ดีเลย กับพระเจ้า และมันจะบ่งบอกว่าเราไม่ฟื้นฟูจิตวิญญาณของเราเลยในชีวิตของเรา และมันจะบ่งบอกว่าเราไม่เคยขออะไรเลยจากพระเจ้า และพี่น้องรู้ไหมเมื่อเราไม่ขอเมื่อเราไม่ฟื้นฟูเมื่อเราความสัมพันธ์เราไม่ดี มันก็บ่งบอกถึงการไม่ยอมจำนน คนส่วนมากไม่อธิษฐานคือไม่ยอมจำนนครับ ไม่ยอมว่าเราทำไม่ได้ และเวลาที่เราไม่ยอมจำนนเรา เย่อหยิ่ง เราเย่อหยิ่งขึ้น เรา คิดว่าเราทำเองได้ เวลาเราเป็นแบบนี้พี่น้องรู้ไหมครับ เราไม่ได้พึ่งในพระเจ้า เราพึ่งในตนเอง แล้วเราจะเชื่อพระเจ้าทำไม ใช่ไหม เราจะเชื่อพระเจ้าทำไม เราไม่ต้องเชื่อพระเจ้า ทำเองดีกว่า เข้าใจไหมครับ เพราะคนไม่เชื่อพระเจ้าเขาก็ทำเอง เราเชื่อพระเจ้าพี่น้องครับพระเจ้าต้องการให้เราพึ่งในพระเจ้า ให้เรายอมจำนน เหมือนเรายอมจำนนวันที่เรารับเชื่อในพระเจ้า ว่าเราไม่สามารถช่วยตนเองไปสวรรค์ได้ เรารู้ว่า เรายอมให้พระเจ้าช่วยเรา พี่น้องรู้ไหมถ้าเราไม่ยอมจำนนต่อพระเจ้าพระเจ้าจะไม่ให้อะไรเราเลย ขอก็จะไม่ได้เพราะเราไม่ยอม พี่น้องเคยเห็นไหมบางครั้งเราขอแต่เราบอก เราไม่ได้เชื่อ 100% ว่าเราจะได้ พี่น้องเคยขอแล้วคิดว่าจะไม่ได้ไหม ส่วนมากบางครั้งเราขอเพราะเราไม่มีความเชื่อเราคิดว่าเราไม่ได้หรอกเราขอเฉยๆนี่นะ ขอเป็นมารยาท แต่เราไม่ได้คิดว่ามันจะได้ เพราะเราไม่ได้เชื่อว่ามันจะได้ เราคิดว่าเราต้องทำเอง แน่นอนครับ ผมไม่ได้บอกว่าเวลาเราขอแล้วไม่ต้องทำอะไร แต่เวลาเราขอจิตใจเราอย่างแรกเราต้องยอมจำนนว่าพระเจ้า ให้พระเจ้าช่วยเรา พี่น้องรู้ไหมเวลาที่เรายอมจำนนอย่างแรก เราต้องการพระเจ้า ที่จะเสริมกำลังเราที่จะทำ และเรารู้ว่าเราทำเองไม่ได้ทั้งหมด เราทำเองได้บางส่วนแต่ส่วนอย่างอื่นเราทำไม่ได้ เราต้องยอมให้พระเจ้าช่วยเรา จริงๆหลายๆอย่างพี่น้องครับ เราทำเองไม่ได้หรอก ผมบอกตรงผมทำเองไม่ได้ทั้งหมด เพราะคนคนหนึ่งพี่น้องครับมันมีขีดจำกัด แต่ถ้าชีวิตคริสเตียนเราใช้ชีวิตในขีดจำกัด เราจะไม่มีทางได้มากกว่านั้น แต่ถ้าเรายอมจำนนกับพระเจ้าพี่น้องครับ เราจะมีมากกว่าที่เราควรที่จะมี ที่เราสามารถมีได้ เพราะมันขึ้นอยู่ ที่การยอมจำนนต่อพระเจ้า เราต้องพึ่งในพระองค์จริงๆเราต้องยอมจำนนกับพระองค์จริงๆ นี่คือความหมายของคำอธิษฐาน การอธิษฐานบางคนคิดแค่ว่าขอ แต่พี่น้องครับเมื่อเช้าวันนี้ พี่น้องเห็นแล้วว่าการอธิษฐาน อันดับแรกคือความสัมพันธ์ อันดับที่สองคือการฟื้นฟูจิตวิญญาณ อันดับที่สามคือการขอ อันดับที่สี่คือการยอมจำนน เวลาเราอธิษฐานนี่คือสี่อย่างที่มันเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน เราต้องมองให้ลึกเราต้องเข้าใจ ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะไม่อธิษฐานเลย และผมหวังว่าเรากลับไปบ้านวันนี้ เราจะอธิษฐานมากขึ้น ถึงเราจะไม่ได้อะไรอย่างแรกครับความสัมพันธ์ บอกกับพระเจ้าเปิดใจกับพระเจ้าว่าเรารู้สึกยังไง เราต้องการอะไร เราเป็นยังไง พี่น้องครับพระเจ้าไม่เอาเราไปมีนินทาหรอกครับไม่เหมือนคนครับ บอกพระเจ้าพระเจ้าไม่เอาไปนินทาครับ แต่บอกคนพี่น้องรู้ไหม เราอยากจะบอกแต่เขาดันไปบอกคนอื่นด้วย นั่นคือคน แต่บอกพระเจ้าพี่น้องครับบอกเลย พระเจ้าไม่เคยนินทาเรา พระเจ้าไม่เคยซ้ำเติมเรา พระเจ้ามีแต่จะเห็นใจเราพี่น้องอ่านพระคัมภีร์วันนี้เห็นไหมครับ พระเจ้าไม่เคยซ้ำเติม พระเจ้าจะไม่ซ้ำเติมเรา พระเจ้าต้องการช่วยเราพระเจ้าต้องการให้เราขอครับ พระเจ้าต้องการให้เราฟื้นฟูจิตวิญญาณของเราความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้า สุดท้ายในเช้าวันนี้ที่เราจะดูเราดูข้อ5ครับ ข้อ5บอกว่าเมื่อท่านทั้งหลายอธิษฐาน อย่าเป็นเหมือนคนหน้าซื่อใจคด เขาชอบยืนอธิษฐานในธรรมศาลาและที่มุมถนน เพื่อให้คนทั้งหลายได้เห็น เราบอกความจริงแก่ท่านว่าเขาได้รับบำเหน็จของเขาแล้ว เวลาอธิษฐานพี่น้องครับการอธิษฐานไม่ใช่การโชว์ การอธิษฐานไม่ใช่การโชว์ การอธิษฐานไม่ใช่โชว์คนนั้นคนนี้ว่าเรากำลังอธิษฐานอยู่ ไปยืนตรงนี้ให้คนเห็นว่าเราอธิษฐานอยู่ หรือเราอธิษฐานในคริสตจักรเพราะ พี่น้องสังเกตดูนะ เวลาอธิษฐานที่บ้าน เราจะใช้คำพูดอีกแบบหนึ่ง เวลาอธิษฐานที่โบสถ์ เราจะใช้คำพูดอีกแบบหนึ่ง เวลาพี่น้องอธิษฐานส่วนตัวพี่น้องจะเหมือนเดิม แต่เวลาพี่น้องอธิษฐานบนธรรมาสน์หรือเวลาอธิษฐานนำคนอื่นอธิษฐาน เรา จะคิดถึงคำที่เราจะพูด เพราะเรากลัวเราพูดผิด แต่เวลาเราพูดในที่ลี้ลับที่บ้านไม่ต้องกลัว ผิดไม่เป็นไรพระเจ้าเข้าใจ พระเจ้ารู้ใจเราพระเจ้าพี่น้องครับเราควรเป็นแบบนั้น และพี่น้องรู้ไหมเวลาเราอธิษฐานแบบนี้มันมีความเย่อหยิ่งในใจมนุษย์ครับ ที่เราจะต้องอธิษฐานให้คนเห็น การอธิษฐานแบบนี้พี่น้องครับพระเจ้าบอกว่าอย่าเป็นเหมือนคนหน้าซื่อใจคด ที่อยากจะโชว์คนอื่น การอธิษฐานไม่ใช่การโชว์ การอธิษฐานไม่ใช่การโชว์คนอื่น แต่พระเจ้าบอกเราว่าการอธิษฐานในข้อ6ครับฝ่ายท่านจงอธิษฐานในห้องชั้นใน และเมื่อ ปิดประตูแล้วอธิษฐานต่อพระบิดาของท่านผู้สถิตในที่ลี้ลับ เนื่องครับ การอธิษฐานไม่ใช่การโชว์ และเราไม่จำเป็นต้องปรับเสียงของเราให้เปลี่ยนไป เราไม่จำเป็นจะต้องทำให้มันผิดปกติ เราไม่จำเป็นต้องทำตัวให้มันพิเศษ การอธิษฐาน ไม่ใช่การโชว์ การอธิษฐาน คือความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้า คือการขอคือการฟื้นฟูจิตใจของเรา คือการ ยอมจำนนต่อพระเจ้า สุดท้ายครับ เราดูข้อที่7ข้อที่7บอกว่าแต่เมื่อท่านอธิษฐานอย่าใช้คำซ้ำซากไร้ประโยชน์ เหมือนคนต่างชาติ เพราะเขาคิดว่าพูดมากหลายคำพระถึงจะฟัง การอธิษฐานอย่างสุดท้าย พอเราเข้าใจแล้วการอธิษฐานหมายถึงอะไรและเวลาอธิษฐานตอนนี้ อย่าใช้คำเดิม เข้าใจไหมครับ พี่น้องรู้ไหมทำไม ศาสนามีบทสวด เพราะเขาคิดว่าพูดซ้ำๆซ้ำๆพระจะฟัง แต่พี่น้องรู้ไหม การอธิษฐานของคริสเตียน อย่าทำเหมือนบทสวด พี่น้องสังเกตไหมผมถึงไม่ให้พี่น้องว่าอธิษฐาน พูดตามนี้นะ อยากให้เราพูดออกมาจากใจเรา เรารู้สึกยังไง เราบอกพระเจ้าอย่างนั้น เราอยากจะใช้ภาษาอะไร พระเจ้าเข้าใจหมด บางคนไม่ถนัดภาษาอังกฤษ เราก็พูดภาษาไทย ไม่ถนัดภาษาไทยก็พูดภาษาอีสาน ไม่ถนัดภาษาอีสานก็พูดภาษาเขมร อะไรก็ได้ครับ ที่พระเจ้าเข้าใจ เพราะพระเจ้า ไม่ได้ให้ทำเราทำโชว์ และไม่จำเป็นต้องพูดคำเดิม เรารู้สึกยังไงเราเปิดใจกับพระเจ้า เราคิดยังไงเราอยากจะขออะไรเราบอกกับพระเจ้า ไม่จำเป็นต้องใช้คำเดิม ไม่ต้องพูดซ้ำๆสิ่งที่จะซ้ำก็คือในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า นั่นคือคำซ้ำซ้ำเพราะเราจะต้องสื่อว่าเราขอในพระนามของใคร เราขอโดยผ่านใคร แต่คำขอไม่จำเป็นต้องเหมือนเดิม บางคนบอกอาจารย์ พี่น้องรู้ไหมผมจะบอกพี่น้องว่าที่พี่น้องอธิษฐานไม่เป็นน่ะไม่ใช่พี่น้องอธิษฐานไม่เป็น แค่พี่น้อง คิดว่ามันยาก เข้าใจใช่ไหมเราคิดว่าคำอธิษฐานน่ะมันเหมือนบทสวด คำอธิษฐานไม่เหมือนบทสวดครับ อธิษฐานถ้าพี่น้องคุยกับผมยังไงพี่น้องก็พูดอย่างนั้น เข้าใจไหมครับ เราสนทนากับพระเจ้าเราพูดกับพระเจ้าระหว่างที่เราสนทนากับพระเจ้ามันเกิดความผูกพัน ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้า ซึ่งการอธิษฐานพี่น้องครับ มันมากกว่าคำว่าขอ และเช้าวันนี้เราเห็นแล้ว4สิ่ง ในการอธิษฐาน อย่างแรกครับ ตัว P แรกก็คือความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์การอธิษฐานเวลาเราเข้าอธิษฐานกับพระเจ้า อย่างแรกเลยถ้าเราไม่นึกถึงคำว่าขอ เราต้องนึกถึงความสัมพันธ์ เราต้องอธิษฐานกับพระเจ้ามากขึ้น เราต้องเข้าหาพระเจ้ามากขึ้น พี่น้องสังเกตดูนะยิ่งเราเข้าหาใครมากความสัมพันธ์เราก็จะดีมาก ใครที่เราห่างความสัมพันธ์ก็จะไม่ดี เข้าใจใช่ไหมครับยิ่งเราใกล้ใครเราความสัมพันธ์เราก็จะดีเช่นกันเราควรจะเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้น เพราะอธิษฐานกับพระเจ้ามากขึ้นเพื่อความสัมพันธ์ของเราที่ดี แม้กระทั่งเวลานั้นเราไม่มีอะไรจะขอเราก็ควรอธิษฐาน สิ่งที่สอง ฟื้นฟูจิตวิญญาณ เราเข้ามาบางครั้งไม่ได้ขอพระเจ้าช่วยเราหน่อย เราทำสิ่งนี้ผิดเราทำสิ่งนั้นผิดขอพระเจ้า ยกโทษความผิดบาปให้แก่เรา ช่วยเราที่จะดีขึ้นเอาความรู้สึกนี้ออกจากใจเราไป เพื่อเราจะดีขึ้น เราขอกำลังจากพระเจ้าเราเหนื่อยกับปัญหาสิ่งนั้นสิ่งนี้กับงานเราธุรกิจของเรา เราขอพระเจ้าช่วยเราเสริมกำลังเราฟื้นฟูจิตวิญญาณของเรา สุดท้ายครับสิ่งที่สามคือการขอ ผมไม่ต้องอธิบายมากเรื่องนี้พี่น้องถนัดอยู่แล้ว สี่ครับยอมจำนน บางครั้งเราไม่มีอะไรจะขอเราเข้ามาพระองค์เรายอมเราขอโทษ ที่เรา เชื่อในตัวเองมากเกินไป เราไม่พึ่งในพระองค์ พระองค์เรายอม เราอยากจะพึ่งในพระองค์ ขอพระองค์ช่วยเราจริงๆพี่น้องครับ การอธิษฐานไม่ใช่การโชว์ และ เวลาอธิษฐาน ระหว่างเรากับพระเจ้าเท่านั้น เราไม่จำเป็นต้องไป อธิษฐานร่วมกันเสมอไป เข้าใจใช่ไหม การอธิษฐานร่วมกันเป็นสิ่งที่ดีแต่ ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าส่วนตัว ควรจะมีทุกวัน เมื่อไหร่ก็ได้บางคนบอกอาจารย์ต้องอธิษฐานเช้าเย็นกลางวันเหมือนเรากินข้าวไหม น้องครับแล้วแต่ความสัมพันธ์เรา ถ้าเราใกล้พระเจ้ามากเราก็อยากจะพูดกับพระเจ้ามาก ถ้าเราใกล้พระเจ้าน้อยเราก็จะจัดเวลาพระเจ้าเหมือนเวลา นี่ครับ ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า เมื่อไหร่ก็ได้ ตอนไหนก็ได้ มันอยู่ที่เราใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขนาดไหน การอธิษฐาน มันมากกว่าคำว่าขอ พี่น้องเข้าใจไหมครับ ให้เราก้มหัวหลับตา